ในคลิปนี้ผมเจอกับผู้เล่นประมาณแต้มพันสี่กว่าๆนะ นี่ก็บันเทิงเล็กน้อยนะ ตอนนี้เนี่ยผมใกล้จะพันหกร้อยแล้วขาดอีกสี่แต้ม เปิดทรงมาก็โดนเบี้ยสูงไปเลยนะครับท่านนี้แม่ มาไวจัด <laughs> โดนไวจัดครับ คือผมว่าเขาพยายามที่จะเปิดม้าซ้ายแหละ แล้วนี่เขาเปิดหมากอะไรของเขาวะเนี่ย เขาเปิดหมากบ้าอะไรเนี่ยเอ้ย จะเดินอะไรวะเนี่ย คือคือพี่จะเดินอะไร โอ้โห เดินไปเดินมาก็ได้คอนเทนต์เฉย คนนี้เขาหาคอนเทนต์ไหมผมวะเนี่ย อ๋อจะกินเบี้ยฟรี อ่าโอเคโอเคปลูกก่อนปลูกก่อน มันพันสี่จริงไหมเนี่ย <laughs> ขึ้นเลทมาได้ไงวะเนี่ย มันเดินอะไรของเขาเนี่ย บ้าเลยวะเนี่ย อ่ะไง เนี่ยอ่ะผมผมเดินม้าเงี้ยอ่ะพี่พี่จะเดินอะไรอ่ะ ถามแค่เนี้ยอ๋อเดินเม็ดโอเค เดินเม็ดคุยกันได้ ถ้าไปเดินตัวอื่นนี่ไม่ได้นะ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนแน่นอน ไล่เรือ เฮ้ย อันนี้มันเดินเอาคอนเทนต์จริงๆนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่เราเล่นได้อยู่ ตรงของเรายังยังยังไปได้อยู่ เราไม่กลัวนะ ผมแบบไม่กลัวไม่กลัว โอ้ไปกลัวทำไมนะ เรือสู้ม้านะ รูปทรงนี้ เดินอะไรมาก็ไม่รู้ อันนี้เล่นเป็นเกมสิบนาทีนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมเดินกันไว ผมก็ไม่รู้เหมือนเขาเดินไว ผมก็เลยเดินไวด้วยนะ อ่ะพยายามหลบๆแล้ว ปั๊บปั๊บ หลบบ้าง โอ้เข้าม้าเกาะโคนนะ อันนี้เราเอาเรือผูกก่อนนะฮะ ไม่ต้องกระตกกระตากใดๆทั้งนั้นนะ เอาโคนขึ้นมาอีกตัวอีกตัวหนึ่งมา ผมมีไอเดียว่าจะบุกเขาอยู่ ก็คือเอาเม็ดกระซวกไส้เข้าไป แต่ว่าเขาก็ไม่ให้ผมเดิน หมด หมดไอเดีย ไม่อะผมผมต้องหลบไหมอะ ไม่หลบได้ไหมอะอ่ะไม่หลบเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวจะมาเดินเบี้ยกระซวกเม็ดเข้าไปนะครับ อันนี้เขาเดินม้ามาจับเรือ เขาคงมีแผนว่าจะเอาม้าเนี่ยมาแกว่งลงตรงนี้ หลบ ไม่มีอะไร เออ ไม่มีอะไรอะ ยังไงต่ออะผมผมอยากรู้ว่าเขาเขาจะไปยังไงต่อครับ เราก็อาศัยช่วงชุลมุนนี้แทงเม็ดเข้าไปนะทำให้เม็ดเขามีปัญหา แทงเข้าไปอีก อ่าเขาถอยนะฮะ เราก็อาจจะเอาเม็ด กระซวกโคนจึก อืม บุกมาเป็นชุด มาเป็นชุดเลยครับ จังหวะนี้ตีโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ม้าแกว่งเข้าไปอีกตัวหนึ่งอะ จังหวะเนี้ยที่ผมเอาม้าแกว่งเข้าไป เพราะว่าผมจะเอาม้าเนี่ยไปตัดโคนเขา เพื่อที่จะได้เอาเม็ดไปลุก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ให้ผมเดินนะฮะ เขาหลบไปแล้ว เราก็คงต้องใช้วิธีการเด็ดขาดหน่อยครับ ก็คือ ยื้อยุดฉุดกระชากก่อน นี่เป็นแต้มแบบเจ้าเล่ห์นิดนึงนะ ไม่ให้เขาถอยมานะ อืม จากนั้นเนี่ยเราเอาเม็ดกระซวกโคนก็ได้ไหมอ่ะ ซ้อนเรือดีกว่าป่ะ ผมว่ามันน่าจะแรงกว่า ซ้อนเรือ <laughs> อันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย จะเปิดมาลักษณะนี้แล้วก็จะมาโจมตีผมอย่างนั้นหรือ อืม ถ้าผมเอาเรือไปลุก เขาเอาโคนกิน เรารุกอีกทีนึง เขาถอย เขาถอยขุน เรากินเบี้ยไม่ได้ไม่ได้ รูปทรงนี้เราเดินห้าวไม่ได้นะ เอาเม็ดกระสูบจุด จึ๊ก จึ๊ก มองไม่เห็นว่ะว่าจะบุกยังไง ผมว่าผมเดินขุนก่อนแล้วกันนะ เดินแบบตา ตาเดินไร้สาระก่อนตานึงกัน ผมเข้าใจว่ามันไร้สาระตาเนี้ย แต่ให้เดินอะไรวะ ไม่รู้จะเดินอะไรครับเนี่ย ตาเดินมันไร้สาระจริงๆอ่ะตาเนี้ยนะ ยังไงอ่ะ คือเขา เขามีแผนจะทำอะไรอ่ะ เราก็เดินยื้อๆไหม อ่ะ นิดนึง อ่ะ ฝ่ายตรงข้ามแน่นมา เราตึงมาแล้วก็ตึงตอบอ่ะ ต่างฝ่ายต่างตึงใส่กันครับ มันน่าโดนจริงๆนะเนี่ยตาเนี้ย ขอสักทีฮะ ไม่ ไม่ ขอสักทีฮะ มากระซวกโคนไปสักที เฮ้ย ผมก็กลัวว่าตัวหมากของเรามันจะ มันจะขึ้นบนมากเกินไปนะ แต่ก็ช่างมันเถอะมา ลุยเข้าไปครับ บุกเข้าไป อย่าไปเกรงกลัวฝ่ายตรงข้ามครับ บางทีหมากรุกเนี่ยเราต้องอย่าไปกลัวเยอะ เรากลัวเยอะเราจะ จะแพ้ได้นะ อืม ไม่มีตัวบุก ไม่มีตัวเล่นเลยครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม จับกินเบี้ยกันผมแบบพยายามหาคอนเทนต์มากเลยนะ พยายามหาไล่กินผมก็ไม่รู้ว่าตาเดินก่อนหน้านั้นน่ะมันมันมีตาที่ผมสามารถบุกได้ไหมคืออันนี้คือมองไม่เห็นจริงๆ ขออภัยด้วยนะคือมันไม่ได้เล่น playok นานมากแล้ว ไม่ได้ค่อยซ้อมเลยนะครับ ได้ไหมอะ ได้หรือเปล่าได้ไหมได้หรือเปล่า เอาเรือไปไล่โคนนะครับเผื่อเขาจะถอยโคนเราก็จะได้ตั้งโคนกินฟรีๆมั้งนะ เขาไม่ถอยโคนแต่เขาถอยม้าแทนเวรกรรม ให้มันได้อย่างนี้สิทุกคน ถ้าถ้าผมเดินแค่นี้นี่ผมจะโดนคอมเมนต์ทางบ้านด่าไหมเนี่ยเนี่ยเดินแค่เนี้ยเนี่ยอ่ะผมผมจะเดินแบบสไตล์วิธีของน้องบอลวโรจน์แล้วกันอ่ะเออเอาผมก็ไม่บุกอ่ะ ก็ได้เปรียบละเข้าใจได้ได้เปรียบแต่ว่าไม่บุกแล้วกันฮะ <laughs> ต่างฝ่ายต่างแบบหน้าด้านๆตีมึนๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามก็ชะล่าใจไปเองครับ ผมว่าต้องต้องปรับกลยุทธ์ใหม่แล้วว่ะกลยุทธ์นี้แม่งไม่ work ว่ะ จะมากระซวกโคนมาละ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีงี้นะนี่ ผมว่าต้องไปอย่างนี้อ่าเขาเขาปลดเม็ดมาเราก็เม็ดเสยขึ้นไปต่างฝ่ายต่างเสย ไปได้นะครับอย่างนี้ยังยังพอดิวกันได้อยู่ ต่อไหมผมว่า ต่อโคนเขาไหมผมว่าสวยนะรูปนี้ ถ้าต่อโคนเขากินเราลุกตุ้ม อ๋อเราเราเราจะแก้เม็ดไม่ได้เม็ดเราจะมีปัญหาทันทีทุกคน ผมว่าผมว่าทางที่ดีที่สุดอ่ะก็คือทางนี้นะเอาเม็ดต่อเขาตรงกลางกระดาน เพราะว่าเราจะได้เลน อ่าทางเรือของเราเนี่ยในการเอาเอาเรือเข้าไปเล่นด้วยนะตรงนี้มันน่าจะดีกว่า อืม น่าน่าจะดีกว่าชัดเจน เขาปักหลักกินเข้าไปแล้วเราก็ไม่เป็นไรครับเราก็ถอยมากินก็ได้ โอเค ผมก็เดินกันเม็ดเขาอย่างเงี้ยต่างฝ่ายต่างกันนะครับค่อยว่ากันใหม่ ผมว่าถ้าเราบุกไม่ได้ผมผมก็ไม่ฝืนนะ ผมก็ไปบุกที่อื่นก็ได้อ่าเอาสิ คือถ้าเราเอาเอาเม็ดร้อยเข้าไปตามเมื่อกี้ผมว่าไม่ work เขาไม่กินเขาไม่หลงกลแล้วแน่ เนี่ยผมว่าเราเดินง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ สูงสุดที่เราเดินได้ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้มีสองตาเดินนะ เป็น เป็นตาเดินของคนที่ play safe กับเป็นตาเดินของคนที่ aggressive มีสองตาเดิน ถ้าเราจะเดินแบบ aggressive เนี่ยก็คือเอาเรือเนี่ย ลุยไปเลย อันนี้คือ aggressive เพราะว่าถ้าเกิดเขาเอาโคนกินเบี้ยเราเอาเอาเรือกินแล้วก็เตรียมลุกจนสาดเข้าไปเลย อ่าแต่ฝ่ายตรงข้ามเขาแบบชิวๆนะเขาเฉยๆนะ เขาแบบไม่กระตกกระตากใดๆผมว่าเราก็มีรูปเล่นเหมือนกันนะ ผมว่าเราเล่นแบบนี้ดีกว่า หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยผมกำลังทำอะไรอยู่คุณผู้ชมดูครับความบันเทิงจะเริ่มเกิดขึ้น ง่ายๆแหละเราจะเอาเรือกินเบี้ยเอาแล้วก็เอาเรือลุกจน เอาง่ายๆอย่างเงี้ยแหละเนี่ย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 อย่างเงี้ยเลยเนี่ยลุกเนี่ยอย่างเงี้ยง่ายๆครับ คือฝ่ายตรงข้ามเอาโคนกินแล้วก็เรือลุกจนไปเลยจบเกมใหม่ <laughs> เล่นเกมใหม่ สวยงามตามท้องเรื่องโอ้สวยครับนี่ฮะเรียบร้อยเฮ้ยแต่ บางทีเมาส์มันก็แปลกๆนะ ต้องลุกดีๆ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ